สวัสดีพี่น้อง มาพอกันในสองวันที่ สิบธันวาคมหกห้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิได้สิมันเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ เอาสป๊อป ก่อนเดินทาง
สวัสดีจ้าวันนี้มาพอกับสาวปอกพัฒนาอีกคือเก่าจ้า วันนี้มาป่าไม้มันบกเด้อจ้ามาหาเห็ดดอกเห็ดร่วมจ้าพี่น้อง
หลักๆก็ว่าสิมานำเฮ็ดกอล่ะพี่น้อง
เห็ดหลาย
บ่ฮู้ว่าสิได้สิมานบ่มื้อนี้ อ่ะลุ้นนำกันยาวๆพี่น้อง
ลังเขียวเนาะ มืดแน่เด้อจ้าพี่น้อง
เอาเห็ดหลังสามดอกหนึ่ง ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดกอหน้าแห้งพี่น้อง
บ่แม่นเห็ดหน้าหวาน
บ่
อืมพี่
อืม
มันแตกขึ้นไหม วันนี้คือสิแม่นหมานเห็ดดอกเห็ดรวมคือเก่าพี่น้อง เห็ดกอบ่ทัน
เห็ดหน้าหวานพี่น้อง
หยังเนาะป่งดงดงพี่แม่นเบิดนั่น
พี่เอาดอกพี่ก่อน อยู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง
อืมดอกน้อยขึ้นเนาะ
โอ้เดี๋ยวผมก่อน
อืมไต่ไปตองเนาะ
ดอก
ดอก
อืมอยู่เป็นหมู่เลยเนาะ
อืม
ดอกแบบงามเลยพี่น้อง แต่ว่าสีคือกันแห้งก็ไปตองเนาะ
แม่นโอ้แม่นเบิดเลยเนาะ นี่แม่นบ่
ดอกบางเนาะ
อืมดอกเห็ดหน้าหวานหน้าหวานน้อย
มื้อนี้
พี่น้อง
ดอกตูมเพิ่นพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดกอน้ำเพิ่นดอกเด้อพี่น้อง คนหลายแฮง
น้ำเห็ดกอบ่คือเนาะ
แม่น ไปห่มใดก็มีตั้งแต่รถพี่น้อง
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย ถ้าดันใบตองขึ้นแม่นเลยเนาะ
พี่พี่ตะนะ
ตัวนั้นเฮ็ดเพิงยัง
เหลืองน่ะ เหลืองเหลืองมันเถาแล้ว โอ้ย
เคลียร์ไปหลายพอหลายพี่น้อง
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย ใบตองเป็นเพิ่งๆอยู่ เห็นบ่พี่ นี่ พี่แต่เห็ด
พี่น้องนำไปเบิ่ง ดันไปตองกันเลยเนาะ
แม่น เขา นี่แต่เห็ดพี่น้อง
อยู่ก็อยู่เป็นหมู่เลยเนาะพี่น้อง
แม่น อยู่เป็นหมู่เลยเห็ดหน้าหวานจ้ะ หน้าหวานหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้เขาคมเพิ่นหันพี่น้อง <laughs> บ่เห็น
อยู่ไต่ใบตอง
นี่ไต่ให้ยังค้าเพิ่นสั่นเนาะ
ฮะถือใจคนเก็บแล้วพี่น้องมัน
พี่จ้ะ
เอาไป นี่พี่น้อง
พี่ข้างเทิงแต่นะเอามัน
เอา อยู่เป็นหมู่เลยเนาะ
เป็นหมูหวานแห้งบ่ได้ลงห้องเลยสิเถาทิ่มเลยหวานเลาะห้องเลาะซ้ายห้อง ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง คือบานแห้งเท่ล่ะ
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
บานกับบานแข็งอยู่เด้เฮ็ดน้ำหมอง
หน้าหวานจ้ะพี่น้อง
มีแต่เฮ็ดหน้าบานเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง
อีกตองเป็นห้องเพิ่ง ดอกนี้ไหน แม่นเบิดเด้เขาว่าใบตองเพิ่ง
อีกสองดอกพี่น้อง อีกดอกนึง คอยเก็บคอยเลี่ยมไปพี่น้องหมดละดอกสองดอก อ่อนซ้อนเห็ดดอกพี่น้อง
หลายแห่งพี่น้อง
นี่แต่ดอกหนาๆขาใหญ่ๆเนาะ
แม่น จูมเพิ่นก็มีจ้ะ
เห็ดหลังซ้ำอีกดอกนึงพี่น้อง
อืมพี่น้องดันขึ้นไหมจ้า
สี สีว่ามันเห็ดกอเนาะ
<laughs> บ่ได้เก็บเห็ดก่อเก็บเห็ดลักซ้ำเอาพี่น้อง
เป็นน้ำเห็ดกอเราบ่คือแล้ว พี่น้อง คนหลายแห่งเนาะ
แม่นรถหลาย
สองตุ่มครับ
โอ้ย โอเค
แบบงามเลย
ดอกนึง นี่ยัง อืม
ดอกแบบงามเลยเนาะขายาวแฮง
แม่น
อีกตุ่มหนึ่งพี่น้อง
เป็นหมู่เลย
เอา พอแล้วพี่น้องบ้านนี้
แม่นบักเลย
เฮ้ย อยู่จะไหนมาอยู่เป็นหมู่ครับเนี่ย
บ่ได้เก็บเห็ดกอแดงก็เห็ดลังสำจ้ะพี่น้อง เฮ้ยสะอ่อนคักพี่น้อง
แบบงามเลยเนาะ
แม่น
เอาลุย
เห็นเนาะ เฮ้ยมานเลยพี่น้อง ปลาเงียบเด้อจ้ะอยู่นี่มีสองคน แม่นหมดเลยเนาะ
ดอกแบบงามเลยเนาะ
แม่น
กำลังตุ่มๆเลย กอหน้าแหงมันพี่น้อง
แม่นก็พอจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเนาะ
ออกเป็นหมู่เลยเนาะ
แม่น
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
อืมค่ะ หน้าหวานดอกนึงจ้ะ มีดอกเดียวนี่
อ่ะเก็บดอก อ่ะสองตุ่มพี่น้อง
งามจ้ะ งามเนาะเห็ด
อยู่ไหนบนดอกหนึ่งพี่น้อง
หกแกง ออกดินแห้งๆเนาะ
ดินก็เริ่มแห้งพี่น้อง ฝนนี้ลายมือแต่ว่าเห็ดดอก โผล่ลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น เฮ้ยนั่นน่ะดอกนึงโอ้บ่เห็น นั่น
อืม
โอ้ยนี่ตัวนึงอยู่ใต้เอ็ดกล้อง บ่เห็น
ตามไปแล้วพี่น้อง
เป็นโอ้ยมาขาสั่นแห้งเนาะ โอ้ขาเพิ่นพี่น้อง สั่นแห้ง นี่แม่นบ่นั่นนี่
อืม
ขึ้นไหม
แสดงว่าเพิ่นขึ้นใหม่เนาะ
แม่นขึ้นไหม
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เอากระตามาสองหน่วยเป็นแนวใดเนาะ
ส่งสีมันอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอา
โอ้ยเห็ดขาวดิ
หลักๆก็คือสิแม่นมานเฮ็ดดอกนี่เนาะสปอบมื้อนี้
จ้า บ่ทันน้ำเพิ่นดอกพี่น้องเฮ็ดกอ
ว่าสิไปนำเฮ็ดกอก็บ่คือแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ เก็บเห็ดดอกก่อนเนาะ
แม่น
เก็บเห็ดดอกแล้วเดี๋ยว ลองพาไปนำมึง ที่หา
ตุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องเฮ็ดน้ำหมากเด้อจ้ะ
คอยเก็บ คอยเก็บคอยเล็มเห็ดดอกไปซะก่อนพี่น้อง จักสิไปนำเห็ดกอลองเมืองเนาะ กอหน้าแห้งมันพี่น้อง
มาเห็นก็เอางามอยู่ โอ้ยแม่นเบิดเลย
สองดอกคือสิแม่นเคลียร์ลมเนาะ
เคลียร์ ผงโด้งโหลดมาหัน ตัวนี้บ่ได้เป็นเสื้อ
เป็นเสือเนาะ
ได้สองอัน
เอา
ดิ่งน้ำหมากจ้า
แดงน้ำมากระดอกงามพี่น้อง ดอกหน้าคาใหญ่แห้ง
อันนี้ก้อนแห้งจ้ะพี่น้อง
เอา
เห็ดลังสับพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
ออกเป็นหมูเลยเนาะ
แม่น
พี่น้อง
ออกหกเนาะ
เอา พี่ทั้งพี่ ทั้งพี่มีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่นเบิด แม่น เออสะอ่อน แต่สูดลมเลยเนาะ
เพิ่นอยู่ไต่ใบตองพี่น้อง ต้องเคลียร์เบิ่งเนาะ
แม่นก่อนนะ ว่าแต่ก่อนน่ะแหงพี่น้องเห็ดลังสำจะดอกหนึง งามๆจ้ะ ลังสำจ้ะ
เอา
บดคำสิว่าเออสุดจุดปุด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดดำ
บ้านเฮ็ดดำนี่แหละพี่น้อง บ้านเขา บ้านเขาเก็บเห็ดก่อ ชาวปอบเก็บเห็ดทานพี่น้อง
เอาลุยเลยเนาะ เฮ้ยพี่น้องเก็บเห็ดทานนี่ก็ ส่วงละพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
เป็นเงาเลยเนาะ
แน่ล่ะ ตายตายตาย
ผลเมืองเด้อพี่น้องเดี๋ยว
ตายแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้พี่น้องเมืองก่อน
เหยียบด้วยน่ะ
ผล ทานใหญ่ทานโตนพี่น้อง
ทานหน่อยทานใหญ่ทานน้อย
ทานเนื้อ เป็นหมูเลยพี่น้อง เป็นเงาเลยคุณ เอาบาด
เอ้ย
ลุยสปอบ
ช่วงนี้ล่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกอก็เอาเฮ็ดดำนี่ล่ะ เป็นหยังคือหมานดีแต่เฮ็ดดำนี่ฮะ
มานเฮ็ดทานนี่แล้วเนาะ ดอกกระดอกใหญ่พี่น้องทานเนื้อ
ดอกใหญ่ดอก ดอกใหญ่ดอกงามจ้าแกงแสบเลยจ้าเฮ็ดทานหอมหอมทานกับทานหนาแรง เฮ้ยค่ะ มีแต่จูมเด้อจ้าพี่น้อง
เก็บเห็ดเดือนธันวาเด้อพี่น้อง บัง
แม่นเบิดเลยลูก เอ้ย
มื้ออื่นเนาะสิคักเนาะ
คักน้ำอื่น
เอา มื้ออื่นนี่เตรียมกระบุงมาใส่เลย เอา
ตัวนี้เขียน แม่นเบิด
เอานี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง
แม่น
แต่เก่าถ้าเพิ่นได้ออกก็ออกหมู่ใหญ่เนี่ย
ออกเป็นหมู่ หาบและมือนี่จ้าพี่น้องเอ้ย
หาเพชรทาน
หาบไปทาน
หมู่เข้ามาเฮ็ดกอได้เฮ็ดทานเนาะ
ทานก้าวแกงแสบคือกันมึงแน่ล่ะ ดินแตกๆคือสิแม่นเนาะนี่เนาะ แม่นบ่เดี๋ยวเด้ออุ้ยดีตัวละนั่น มันดันขึ้น อืมเสียงท้องฮ้อง
อืม อยากเข้าแล้ว
เอ้ย ไม่ไต่อันนี้เนาะโอ้ขา คักเลยพี่น้องคักแล้ว
หมูแบบใหญ่พี่น้อง ดินแตกๆนี่วันแม่นแล้วเนาะ
แมน อืมอืมอืม
เก็บมาเลยครับผม
เลยเนาะ
มันน่ะล่ะพี่น้องมันนี่ส่งคือแล้ว
มันแต่เช้าเนี่ยพอได้พักผ่อน ไปส่งของ
มื้ออื่นเนาะสิคักเนาะ
แม่นมื้ออื่นนี่คือสิเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย แม่นบ่ดอกล่ะตัวเจ้าของมาจัก
เอาแนวนอนบ่ได้พี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดเดือนธันวาเด้อ
แม่นเลยพี่ เขา
ใส่ก่อน
เอาพี่ก่อน เขาบ่ล้ม
พี่พี่น้อง
อืม เออ
ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่น แม่นก็แต่
ว่ามันหาเห็ดเพาะบัดพี่น้อง
อยู่ในขี้ดิน
ยังอยู่ในดินอยู่เนาะ คุณบัดพี่น้องเป็นเงาอยู่
แต่ถ่ายรูปบ่งามเนาะเฮ็ดอันเนาะ ขาเป็นสัน เฮ้ยเป็นเงาเลยพี่น้อง เฮ้ย
โหดแห้งเนาะ
ปวดแห้ง
เงาเดียวพี่น้อง ว่ามันหาเห็ดเพาะบัดพี่น้อง
นี่ไต ขาสั่น
ไผเนาะบ่หลีกเนาะ
อุ้ยขา เอ้ย แกงเห็ดทานแน่เนาะตอนเที่ยงเนาะ โอ้ยตัวนี้บ่เอาดอกเป็นเสือซะ
พุ่นไปพี่น้อง
ตัวนั้นก็
ดอกนึง อยู่ไหน
ยังได้พี่แม่นเบิดเลย พี่ ตัวนี้เป็นเสือ
อีกสองดอก
สองดอกจ้า สองดอกเป็นใหญ่พุ่นลูก เฮ้ย
เอาบาด ลุยเลยสปอบ
เฮ้ยนำเลยพี่ แม่นเบิดโอ้โห โอ้ยออกไปสุดๆนี่แม่ ได้หาบเบิ่งมัน หาบให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่ง บ่ได้หาบดนล่ะ
หาบ หาบกับหาบเพชรทานนี่บ่
หาไม่ทานนี่แล้ว พี่ มันเห็นดอกน้อยถ้าดอกใหญ่นั่นบ่อุ้ย
มื้ออื่นเนาะสิคักเนาะมื้ออื่น
แม่นพี่ทั้งพี่
เอาเก็บเลย
ดอกยังนี่เนาะนี่ กำลังพอดีแกงที่ซ้ำ แม่นบ่แม่นเด้อ
กำลังโผล่เนาะ
แม่น แม่นเบิดเด้อพี่น้องแกง
แหนมเห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่จ้า
เอาขึ้นมาจากหัวเฮ็ดเนาะ
แม่น
ต่อกันไปหันแม่นบ่เด่น
แม่น ตัวนี้เป็นเสือเนาะ
นี่ดินแตกๆว่าง
บ่แม่น
เอาเพิ่งขมิ้นพี่น้องมัน
อือดอกเดียว
สีโพดแห้งพี่น้อง
บ่แม่นหลังซ้ำเด้อพี่น้องแดงน้ำหมากจ้า
ดอกใหญ่แห้งเนาะ
ดอกใหญ่
พูนพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดดินเนาะ
ข้าวดิน
เฮ็ดข้าวดินพี่น้อง
เฮ้ยตุ่ม
เบิ่งที่ดอกเพิ่นพูน
ตุ่มใหญ่แห้งพูนตุ่มใหญ่
ดอกหน้าค่าใหญ่แห้ง สีสันว่ามันของหวานพี่น้อง เอา
หลังซ้ำจ้ะ
ปูอยู่ในมันสะพอบดอกหนึ่ง
หืม โอ้โอ้
ดอกแบบใหญ่เลย ดอกแบบใหญ่แบบงามเลย
อืม หนาแห้ง
เอา
อือ
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องบัน
เฮ็ดหลังสับเลยจ้า
ผมเฮ็ดลังสับเนาะ
เอาดอกมันก่อน โอ้ยอยู่ในไหน
เอา ทางหลังอีก
ไหน โอ้หมดขันเลยนี่
ขาแบบเหงาเลยเนาะ
อ๋อ เอ้ยถึงขาเหงาขาใหญ่พี่น้อง อืมยาวแห้งขา อืมดอก
ดอกหน้าขาใหญ่พี่น้อง
แมน มานี่ลังสังก็เฮ็ดทานเด้อพี่น้องมื้อนี้
ไก่แล้วเนาะ
เต็มตาแล้วจ้า
ไก่เต็มแล้วพี่น้อง อยู่เป็นหมูเลยพี่น้องบัน
แต่เฮ็ดหลังซ้ำ เขี่ยพุ่นเนาะ ถ้าบ่เขี่ยก็บ่เห็น
เก็บมาเลยมวนมันหก
เลยเนาะ
อืม
ดอกงามแฮง
เนาะ ไต่ใบใหม่พี่น้อง
เออขาเป็นขา
ดอกแบบงามเลยพี่น้องมัน
เก็บสีลายมื้อนี้ <laughs> โอ้ยชนะ เอาเลยเนาะมันหกเนาะ
เอา
เก็บเลยเด้
ส่งคือแล้วพี่น้องมัน
ต้องคือ
ดอกแบบงามพี่น้อง
อืมพี่น้อง
สีแดงแห้งเนาะ
สีแดงแรงฤทธิ์ แดงน้ำมัน
พามาขอปลาเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดละโงกเผาติมเป็นแดงๆอยู่พี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ยบ่ได้เป็นเสือ เฮ็ดเผิงมัน ตัวนี้ก็บ่ได้ได้นี่มันเป็นเสืออีหลี เผิงขมิ้นจ้า อุ้ยตะหนาเพิ่นเหยียบเนาะ
เก็บเลยสปอบ
เป็นเสือลายแห้งโอ้
บ่ได้ลงมาอีกเทื่อเนาะ
บ่ได้ลงมาวะ เฮ็ดหยังโอ้ว่าจะดีใจว่ามันเฮ็ดทาน
เอา เฮ็ดผึ่งพี่น้อง
เผิงหวานดอกนึงจ้ะโอ้ยเผิงเขา <laughs> โอ้ย หาใหม่
เอา เฮ็ดหน้าหวานพี่น้อง
เอ้ย ทางบ่บอกเป็นหมู่เลยเนาะ
เอาคุณ เป็นยังตัวนี้
เห็นน้ำสับ เอ้ยตูม
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ดอกงามแฮง เฮ็ดน้ำสับ
ดอกแบบงามเลยพี่น้อง
ขาเป็นขาพี่น้อง
คุณดอกหนึ่ง
งามแน่เอ้ย
สีสันแบบงามเลยเนาะ
จ้ะ
เอา เบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดข้าวดินพี่น้อง โผล่แห้ง เป็นขาวๆเลย เก็บมาสักป๊อบ เป็นขาวๆเลยพี่น้อง
แม่นบ่เลย ขาใหญ่แห้งเนาะ เฮ้ย มื้อนี้เป็นเฮ็ดดอกเฮ็ดรวมหลาย เออแต่สะอ่อนแห้งพี่น้องโพ่นเดียว ดอกใหญ่ขาใหญ่
ต่อกันเลยเนาะ
แม่น
พี่ดอกหนึ่ง
ดอกน้อย
สองดอกพี่น้อง
งามเนาะเฮ็ดแดงน้ำหมากเนาะ
แดงน้ำหมากตะวัง
ดอกงามแฮง
ดอกใหญ่แห้งพี่น้อง ดอกบานเฮ็ดรังสำเนาะ
สมบูรณ์เนี่ย ผึ่งข้ามจ้ะ ดอกหนึ่งเนาะ
เอาพี่ก่อน
โอ้ย เป็นเงาเป็นเงาอยู่พี่น้อง พอละมองเกยขา
เห็ดรังสำเนาะ พี่พี่ดอก
สะอ่อนคักจ้ะ
อันนี้เป็นขืนบ่ได้วะนี่
แมน ขาหักมาอยู่จ้ะ เฮ้ย
ดอกว่าไงเนาะ
แมนเฮ้ย
ขา
ขาแบบนี้
เนาะ
เห็นมาเลยจ้ะพี่น้อง หลายดอกอยู่เด่น
อืมเกิดเป็นเงาเลยเนาะ
แมน นี่อันบักหอย
อืม สีกับแบบงามดอกกับแบบงามพี่น้อง
มันมีคนเห็นอยู่เนาะหุ่มนี่เนาะ
เพิ่งดำเพิ่งทานมันพี่น้อง
อุ้ยตาย นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
มีสารพัดเห็ดเลยเนาะ เพิ่งคำหนึ่งเหมือนพี่น้อง
กับอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ดอกแบบงามเลยเนาะ
แม่น
ดอกแบบงามเลยพี่น้อง ดอกโผดโพแห้งพี่น้อง ดอกนึงพี่น้อง ดอกงามๆ
พอแล้วพี่น้องพอมองแล้วพี่น้อง
ลังสับเนาะอุ้ยเอาบ่ได้เป็นเสือ
เห็นลังสะอู้เป็นเสือเลยตัวนี้
เอาเก็บเลย
อุ้ย เป็นหมูเป็นหมูอยู่พี่น้องเห็ดลังสาม
พี่น้อง
ขอไม้ไปเรื่อยเด้อจ้าหุ่ม
คนอยู่ข้างเอาไว้ทางใน
ไหน เฮ้ย
อืม
เห็นบ่
เนี้ยนะ
โอ้ยบ่เห็น เฮ้ย
ผมจับพี่น้อง
ทั้งจูมทั้งบานเลย เฮ้ย
คักแล้วเนาะ
คักคักคัก คักละคักแล้ว
ดอกตุ่มๆงามๆพี่น้อง
เฮ้ย
ดอกหนึ่งเป็นลาเนาะ
แมน
เอา
น้อง
โผดแล้วพี่น้อง เบิ่งสี
ดอกหน่อยก็ยังไม่มีเนาะ
เบิ่งสีพี่น้องเบิ่งสี
โอ้ ยถือใจคนเก็บแฮง
โอ้ย
โอ้แป๊ดเลยตัวนั้น
นำไปเบิ่งพี่น้องนำไปเบิ่ง
ถ่ายรูปแม่ก็งามเต้
เอาเก็บเลย
เฮ้ย เฮ้ย
สี โผดแห้งเนาะ
เฮ้ยดอกใหญ่แฮงว่ามันเฮ็ดกอลูก นี่เขียวดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกหนึ่ง
เออหลากสีสันเนาะ ดอกนี้จ้ะเฮ้ยบักหอย <laughs> ตัวไหนแหงพี่น้องเออ
แต่ดอกงามๆนะ
แม่น กำลังพอดีแกงจ้ะ อุ้ยทางไหนสิ อืม
เป็นตุ่ม
แม่น เคลียร์ไปมึงได้ของหัน นี่ นี่พี่น้อง
ดอกนี่เป็นพวงงามเนาะ
แม่น ขนาดเลย
เห็ดลังซ้ำอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เนาะ สองดอกกันพี่น้อง เนาะพึ่งกระเม็นมันพี่น้อง
เอ้ยงามแห้งบ่พอหมู่หนึ่งแน่เนาะ
ครับอยู่ไหนพี่น้อง
ไหนเป็นไดก็ยังนำเห็นอยู่พี่น้องอืม
ได้บ่ล่ะ
ได้อีหยังนะเคลียร์ตามใหม่ก็นั่งแป๊บเดียว เห็นเขาเคลียร์แต่เคลียร์เป็นสิ หานไฟว่าจะสิ
ดอกที่ให้งามแม่งบัน
ดอกหน้าดอกใหญ่ขาใหญ่ดีแห้งพี่น้อง
พี่เขาเก็บหมดพี่บัน
โอ้ย เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดเนาะ
เฮ็ด
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยื้อเอาเนาะ
เดี๋ยว
สีแดงแดงเลย
ไอ้ สีแดงแห้ง แม่นเบิด
เอาเก็บเห็ดกอหน้าแห้งบันพี่น้อง
เอ้ยมันหมดไง นี่แต่เห็ด
อันเห็ดนั่นก็หังว่าอยู่พี่น้อง แต่ว่าเยานี่อยู่ส่วนใดของป่าล่ะ
ไม่รู้ ไปหาทางออกเอา เอ้ย
ป่าบ่เคยมาพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย นี่แต่เห็ดทางนี้ตายตาย
ป่าบ่เคยมาป่าบ่เคยเข้าเนาะ
มัน คือเก่า
เข้ามาแล้วจังหาทางเมื่อเอาแม่นบ่
แมน หลายแห่งหลายแห่ง
เอา สำหรับคลิปวันที่ สิบธันวาคมหกห้าพี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดมันก็ถือว่า มันอลังการคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ ส่วนหมดเป็น เห็ดดอกเห็ดรวม เห็ดทาน
ตาหนึ่งจ้า
ทานตาหนึ่งเนาะ
อันนี้เห็ดลังซ้ำ
เห็ดลังสำพี่น้อง
เห็ดลังซ้ำเห็ดนาหวาน
บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง แต่ว่า เห็ดขาวดินก็บ่ปานใดเนาะ
จ้า
เอาสปอบ ลาพี่น้องกลับบ้านเฮา
สวัสดีจ้าวันนี้สาวปอกัตนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเราปากัตนาไว้นำเด้อจ้า มื้ออื่นมาลุ้นมาติดตามมึงเด้อพี่น้องว่าสาวปอสิพาเขาไม้ได้จ้า
เอามาลุ้นเบิ่งเบิ่งพี่น้องว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังแหน่มื้ออื่น แต่ว่า มื้ออื่นคาดว่าสิเป็นเห็ดถ่านเนาะ
เฮ็ดทานถาบ่มีคนไปเคลียร์ก่อนเนาะ
ลองนำเบิ่งพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกแนวใดเพราะว่า เฮ็ดปลายเดือนธันวาเนาะ
จ้า
อ่ะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำเนี่ย อ่ะคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม อ่ะมื้ออื่นลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังเนี่ย